นี่เอาใบนี้ไป จะเอาของไปให้น้อยที่สุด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 หมวก เอาไว้แค่ สองชุด สามชุดเสื้อยืดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาไปนิดเดียว เพราะว่ามีห้องน้ำแมวสองห้องแมวไปสี่แต่ว่าเราห้องน้ำไหวรถคือจุไม่ได้ มีห้องน้ำแมวสองรถเข็นแมวอีกสองอะไรอย่างเงี้ยก็ของคนก็เลยต้องจำกัดเอาไปน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ อร่อย จิ้มอะไรเนี่ย
อร่อยว่ะ
อร่อยไหม สเต็กหัวไชเท้านะ อืมหวานมากเลยเนาะ
อืม
อืม おはようございます <laughs> สวัสดีตอนเช้าค่ะ ภูมิแพ้ ขึ้นตาก่อนอื่นตื่นมานะคะตื่นมาอย่างแรกที่จะทำก็คือการ ใช้ cotton bud ชุบน้ำแล้วก็เช็ดที่ขอบตาค่ะทำความสะอาดเหมือนขี้ตรงขี้ตาอย่างเงี้ยค่ะ ใครเป็นภูมิแพ้แล้วก็ชอบขึ้นตาคงจะเข้าใจดี ว่าบางวันมันลืมตาไม่ขึ้นเลยถ้าตาเราแฉะ กระเป๋าที่เอามาคือเป็น Longchamp ไซส์ใหญ่ อันนี้ใบเดียวยัดทุกสิ่งของส่วนตัว ยันรองเท้าผ้าใบลงไปในใบนี้ ดังนั้นพี่นาก็เลยไม่ได้เอาอะไรมาเยอะ ทำอะไรคะ พกอะไรมาบ้าง เอา skincare cleansing ก่อน cleansing makeup remover นะคะ อันนี้ ของเจลูก้าค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ผิว sensitive แล้วก็ต้องการ anti aging ป้องกันการเกิดริ้วรอยรอบดวงตา แล้วก็ร่องปากขนตาต่างๆนะคะ ก็มีสารบำรุงที่ช่วยดูแลผิวรอบดวงตาขนตาขนคิ้ว แล้วก็ร่องปากด้วยในตัวเดียวกัน เหมาะสำหรับคนที่ตาแบบเป็น ภูมิแพ้ขึ้นแบบพี่แดนเลย เพราะว่าจริงๆก็ทำมาเพื่อตัวเองด้วย มีปัญหาขนตาร่วง แล้วก็ตา sensitive มีปัญหาร่องปาก คนใส่คอนแทคเลนส์ภูมิแพ้ขึ้นตาเนี่ยใช้ได้ เป็น cleansing oil อันนี้ยังไม่ออกขายนะคะ เป็น oil free cleansing oil ของเจลูกาเหมือนกัน หน้าก็พี่แนนเอามาเป็น เอาอันเล็กๆที่มีอ่ะคอดาลีค่ะ ก็ bright จริงนะ ค่อนข้างชอบเลยค่ะ แต่ว่าเขามีน้ำหอม คือช่วงนี้ผิวก็โอเคอยู่ พอใช้ที่มีน้ำหอมได้ก็เลยเอามานะคะ แล้วก็เป็นวิตามินซีเซรั่ม So Skin Health ตอนกลางคืนใช้ Caudalie ตัวเป็น Vino Perfect Line เขาทั้งสามตัวเลยค่ะ โทนเนอร์ เซรั่ม แล้วก็ครีม ตอนกลางคืนใช้นี้ แล้วก็กันแดด จริงๆกันแดดอะที่ใช้ก็คือ ของเจลูก้านี่แหละมีสองตัว อันนี้เป็นหลอดแบบทดลองอยู่นะคะสองตัวอันหนึ่งคือไม่ได้กันน้ำกันเหงื่อเออล้างออกด้วยโฟมล้างหน้าอันเนี้ยกันน้ำกันเหงื่อแล้วก็เบลอรูขุมขนด้วยเอาไว้จะออกแล้วเขาให้เล่าให้ทุกคนฟังอีกทีนึงแล้วก็อีกกันแดดอีกอันนึงของแบรนด์อื่นที่เอามาด้วยนะคะพี่แนนคือเอามาทาเทียบกันเพื่อดูประสิทธิภาพเพราะว่าของพี่แนนอะเราไปทดสอบที่คณะเภสัชมหิดลแล้วเราผ่านทุกอย่างพี่แนนก็อยากเทียบกับของแบรนด์อื่นนะเนาะว่าระหว่างวันมันเป็นยังไงตอนนี้ลองกันแดดแบรนด์อื่นเป็นร้อยอย่างนะคะซื้อมาเยอะมากอันนี้เป็นตัวที่เจ๋งที่ญี่ปุ่นนะคะที่ไทยไม่ได้มีขายหรอกคือเราก็เทียบกับหลายๆประเทศแล้วก็ในไทยด้วย ก็อันนี้เป็นอันที่ฮิตมากที่ญี่ปุ่นแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากเทียบใครไปญี่ปุ่นลองซื้อก็ได้ค่ะตัวอีกอันนึงก็จะเป็นอันนี้เป็น body oil ค่ะ ของเจลูก้าที่พี่แนน test อยู่จะออกไหมนั้นก็ต้องดูประสิทธิภาพเราต้องส่งไปทดสอบก่อนแล้วก็ตัวเองก็ต้องคือชอบน้องก่อนยาสระผมเอาวิชชี่มาค่ะแต่ว่าโดนตกไปนะคะอยู่อีกห้องหนึ่งแล้วก็ทรีทเมนต์ใช้ เค สิบแปด อ่ะดีจริงสมคำล่ำลือหลายๆคนถามว่าดีไหมเท่าที่ใช้เนี่ยก็ถ้าผมเสียแบบอย่างพี่แนนนะที่ไปทำไฮไลท์แล้วก็ดัดอ่ะ มันก็ไม่ได้ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ว่าก็ดีขึ้นแต่ว่าไม่ใช่แบบโอ้โห miracle คืนเดียวเปลี่ยนชีวิตแต่นับว่า ดีเป็นทรีทเมนท์ที่ดีค่ะก็คุ้มค่าการลงทุนแล้วก็อันนี้เป็น hair oil ค่ะก็คือพยายามเน้นเอาของเล็กๆมาหมดเลยค่ะวันนี้ จิ๊บ จะพามาดูของที่โดนตกไปนะคะแต่หาไฟไม่เจอ ไฟห้องน้ำอยู่ไหน โฟมล้างหน้าเจลูก้าที่พี่แนนบอก โดนตกมาอยู่อีกห้องหนึ่ง แล้วก็นี่ ยาสระผมวิชชี่ค่ะคนที่มีรังแคแล้วก็มีอาการหนังศีรษะคัน work อยู่ค่ะอันนี้ใช้ก็คือทิ้งไว้สองนาทีใช้แล้วดีอยู่ค่ะ เปิ้ล เฮ้ย เอาดั้งเดิมสิบสองชิ้นค่ะ อืม Queen of Green เหรอ?